แต่น้องลี่กิน แต่ละเทือกับน้องปานดาว นี่ มาแล้วแม่
ว้า
ว้า
ว
ว
ว้าวนำกันเลย
อืม
เดี๋ยวเราสิมาทดสอบความหนาวอยู่ล้องชาน ตัด
ทดสอบผิวดีกันติโอเคเว้ย
ได้ของลูกไหม
ตอนยังน้อยแข็งๆกว่านี้
คลิปแล้ว
สบายดีทุกคน
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองลี่สาวลาวล้องชาน ซึ่งคลิปนี้เนาะเอื้อยเอื้อยก็ได้กลับมาล้องชานอีกเทื่อนึงอ่ะเด้อทุกคนหลังจากที่มี FC ได้ถามกันเข้ามาว่าน้องลี่กินอันใดไปที่ใดก็คือว่าบ่เห็นเอื้อยจักเทื่อก็คือเอื้อยหันได้กลับเวียงจันทน์แล้วเด้อทุกคนหากก็กลับมาล้องชานอีก
แม่ กลับไปเวียงจันทน์ได้เดือนหนึง
อืม
แล้วพอดีอันแล้วเวียกแล้วงานแล้วบ่ได้เฮ็ดอีหยังอยู่เวียงแล้วก็เลยว่ากลับมาล้องชานอีก
แม่นแล้วมื้อนี้เฮากะมื้อนี้ก็ตอนเป็นตอนสวยๆเนาะทุกคนเฮากะซี่ลองมาตำมี่ที่ได้มาจากอาทิตย์ที่พงคงอยู่ให้เอื้อยกินเนาะเอื้อยตำให้เฮากิน <laughs> เคยกินหรอวะ
อืมบ่เคย
มีมีมีเคี่ยวมันเคยวะ
มีเขี้ยวหันบ่แน่ใจว่าสิแม่นอันเดียวกันหรือบ่เพราะว่าเคยไปกินฮ้านจุ่มห้าพันอยู่เวียงอะนะทุกคน เห็นเขาเจ้าเอามาให้กินคล้ายๆคืออันนี้แหละ
อืม
แต่ แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นอันเดียวกันบ่แต่ว่ามันสีเขียวคือกัน
อีเมียว่าอันเคยไปกินอยู่โลตัสอยู่ไทย
เออ มันสีเขียวแบบนี้ แต่บ่ฮู้ว่าสิแม่นเดียวกันบ่
เออ
เขาแบบแช่น้ำมาให้เลยได้อันนั้นน่ะ
เออน่าจะแม่นก่อ
อันนั้นเขาเส้นน้อยกว่าตัวนี้เลย
เออ
น่าจะบ่แม่นอันเดียวกัน
สบายดี
น้องป่านเด้เนาะ
<laughs> จะลืมมาติ
นี่ทุกคนอันนี้ก็คือเครื่อง
แก้ว
เครื่องปรุง
ที่เฮา เครื่องปรุงตามไว้เนาะเออเกี่ยมไว้
เกียมอืม
คือสิเพชรนี่แหละ
อืมมักเผ็ดนี่บ่เผ็ดก็
บ่เผ็ดเอ่ย
อืมใส่ได้ละย่า
โอ้
นี่ทุกคนเฮาสิตำใส่เนาะเครื่องมื้อนี้ก็มีลูกชิ้นแล้วก็อันผักบุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะอันมื้อนี้เฮาจะตำปกติที่น้องลี่ตำให้กินหันแม่นอันตำแต่สีเหลืองเนาะมื้อนี้เฮามาตำปนกันเลยสามสีสี
แบบ สาม สามสี่สีขาว
สีเขียวสีขาวสีเหลืองเนาะก็มีอาทิตย์พงษ์พงอาทิตย์พงษ์คงอยู่เพิ่นก็อยากให้อันเฮ็ดอันลองเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวเนาะเฮ็ดอันต้มแบบก๋วยเตี๋ยวกินเบิ่งมันแซ่บเนาะ
มีไก่อยู่ว่ะเหินเฮา
มีเออ
มีวะต้มมาสิต้มให้กิน
เออมื้อแลงเนาะ
อืม
มื้อแลงหรือว่ามื้ออื่นนี่แหละน้องลี่ก็อยากต้มอยู่แต่ว่าอันนั้นมันได้ใส่แบบเครื่องปรุงหลายแนวมันจึงแซ่บ <laughs> ก็เลยว่ายังบ่ได้เฮ็ดเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวน้องลี่จะอัน
มะนาวสลัด ไปเอามะกะทินมาเสิเดี๋ยวเด้อ
ตำละกะ เออละกะสิไปเกี่ยมเครื่องไว้เดี๋ยวเรามาพบกันตอนกินเลยเด้อทุกคน
เอามะนาวสลัดเด้อ
นี่ทุกคนอู้อยู่กองคือสีใสๆเนาะ
<laughs> มันเป็นน้ำกล้อง
เอาใส่ผ้าขาวน้อยเลยเอา
ซิมดู
ซิม
กินก่อนนะคะ
มีประเทศไทยยังไม่ได้กินจักเทื่ออู้ข้าวปุ้นนี่รู้สึกว่าคักเว้ย
อืมคือข้าวปุ้นเลยเนาะตัว
นี่
อืม
สีขาวหั่น
อืม
เส้นมันคักใช่ป่ะ
อืมแซ่บ
มันเดี๋ยวเส้นซิมเส้นก่อน
ซิมเส้นนะ
กินเส้นบ่ได้จับบ่ได้
เห็นนั่นเห็นแต่น้องลี่กินแต่ละเทือกับน้องปานดาวนี่มาแล้วแม่พี่มา
<laughs> อาทิตย์ที่ผมเพิ่นถามตลอดน้องรจนาอันมาหรือยังเด้
น้องปานดาวอันไปเอาอัน
ถ้วย
เอาถ้วยน้อยมาแบ่งให้บ้างนิกไปซอกเนี่ยนี่
ไม่พูดเลย
นี่ดิไปไปเอาถ้วยน้อยมาก่อนเส้นมันจะเป็นแบบแตกต่างกับอันข้าวปุ้นอันนั้นขนาดเบื้องนี้ค่ะทุกคนมันเป็นเส้นหนึบๆนะคะมากินครั้งแรกอยากซิมอ่ะ
อืม นัวดีก็
อืม
อืม
อืมคัก
อืมครับเบิ้งกินบ่กะ
ทุกคนทุกคนเส้นที่ข้าวนี้น้องรสซี่อันลองเอามาเฮ็ดอัน
เอ็ดคือเฟอร์
ก๋วยเตี๋ยวค่ะนะ
เออเออ
น่าจะแซ่บเพราะว่าเส้นมันนุ่มดีบ่ฮู้ว่าทงเท่าใดเนาะอยากได้
โอ้ อืม
อยากได้ เอามาเฮ็ดอันนั้นกินนะก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้เส้นนึบนึบนุ่มๆขนาด
นั่น แล้วก็ใส่ง่ายค่ะ
อันว่ากินบ่หมด
อืม
แซ่บอุ้ยแซ่บตำแซ่บเลยทุกคน
อืมแซ่บแท้ก็
แซ่บบ่ได้เว้าลิ้นเด้อตัวเส้นสีขาวกับเส้นสีเหลืองกับเส้นสีเขียวมาตำแล้วก็เข้ากันดี
อืมเข้ากันดีอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมื้อหน้าหรือว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อสิเฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวลองมึงเด้อก๋วยเตี๋ยวไก่
อืม อืม
น้องปานแซ่บบ่
ยังไม่ได้กินใช่ปะ
อันยังบ่ได้กิน
<laughs> อืมแซ่บ <laughs> ยังไม่ได้กินเลยอืมเฮาเฮาลวกเส้นน้อยพอเนาะแซ่บไว้เว้ย
อืมอืมตอนอัน
ตัวสีขาวใส่น้อยเดียวนึง
ตอนตำว่าสีเหลืองแซ่บแล้วมาตำใส่น้ำกันเดี๋ยวนี้แห้งแซ่บกว่าอีกทุกคน
คนกันยังแซ่บ
อืมแซ่บนุ่มดีขนาดนี้อืม
อืม
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องกินก่อนเนาะแซ่บแห้ง
กิน
อืมมาเด้อทุกคน
แซ่บแฮง
ไม่เป็นไม่ใส่หรอก
<laughs>
<coughs> FC บางคนเพิ่นก็ว่า อันยังบ่เคยกินตำนะเฮาก็บ่เคยคือกันแต่ว่าเอามาลองกินมาลองตำแล้วมันแซ่บเนาะ
อืม แม่นมันเฮ็ดประเภทเส้นนี้เฮ็ดกินได้หลายอย่างนะเฮ็ดอาหารกินได้หลายอย่างนะใช้มือเลยถ้าเฮ็ดบ่เป็น
เฮาอัน
นี่
พิมพ์เข้าไปใน YouTube หันมีซั่วว่าซี่เนาะ
ขึ้นเหรอ
อืมขึ้นส่วนหลายฮักเพิ่นเอ็ดผัดบ่ได้เอ็ดตำ
อืม คันสิผัดนี่ต้องเป็นสีเหลือง
อืม
สีขาวนี่น่าจะบ่เข้า
นี่เป็นละ
อืม อืม
สีเขียวนี่ลวกออกมาก็เกือบเป็นสีขาวแล้วเดะ
เฮ็ดจุ่มเฮ็ดซิแซ่บ
อืม
เผ็ดปะเผ็ดเองบ่น้องปานนี่เผ็ดก็กินน้องปานกินได้ทุกอย่าง
อืมยาก
อย่างเอากินแล้วมัน
ลาบบ่ลาบเผ็ดๆอ้ออ้อกบอ้อเขียด
กินทุกอย่างบ่เหลือ
อันโลตัสไทยหั้นนะ
อืมโอ้
หืม
โอ้
ไปกินน้ำไป
แซ่บแห้งจนสมัคร
อันโลตัสอยู่ไทยหั้นนะอยู่หนองคายนี่วะบ่อนไปหั้นนะ
โลตัส
อุดร
โลตัสเป็นห้างเหรออืมอืมรู้จัก
ตาเออ
อยู่หนองคายก็มี
อืม
แม่นบ่เซ็นทรัลเซ็นทรัลอยู่ที่ใดวะ
กรุงเทพ
อืม
สุดแล้วนี่ว่าสิฝากไปเฮอเอื้อยล่ะบ่ได้ฝากเพราะว่ามีห่อเดียว
หมดก่อนเหรอ
อืม
คือเรื่องห่อเรื่องเนาะ
อืมอายเพิ่นก็อู้ใจดีขนาด
ฝากมาให้ตลอดอ่ะ
อืมบอกเธอกินเลยกินเลยพี่จะฝากไปให้ใหม่ ไม่ต้องแบบเพิ่นว่าบ่ต้องปะไว้ดนยามมันเสีย
อืมเพราะเขาแกะละ
อืม
เขาเจ้าบ่ได้ใส่สารกันบูดเด้จำพวกนี้นะ
อืมแกะแล้วเอาไว้ตู้เย็น
อืมใจดีขนาดเนาะ
อืม
เพิ่นเคยฝากเครื่องมาให้เราเทื่อนึงแล้ว
อืม
ฝากอันเกิบ
เพื่อของเนี่ย
อืม
อืม
เผ็ดปะกินน้ำไป
กินบ่กินก็ได้
สมัคร ใส่เส้นน้อยโพด
ย้านมืดไผบ่
<laughs> ไปเลยไหม
น้ำไม่ยังอยู่
อืม
น้ำหลังชิหมดแล้วนี่
<laughs>
ยานหมด
ใส่เส้นน้อยโพด
อืม
เส้นมันแซ่บ
แม่นแล้วบ่
เหลือแต่ลูกชิ้นไปเลยไหมสรุปบ่กินหมดดอก
อืม
ยานกินหมดอีก <laughs> มักปลาหมึกกี่ปานกันเนาะมักวะเอาเอาเอาอีกวะเอาไป
อืม
เอาอีกคือว่าเอาคือเฮา
<laughs> บ่เอาให้เฮาติโอ้เย็นขนาดทุกคน
อยู่ลองสานนี้หนาวแห้งอะเด้อทุกคน
หกโมงขึ้นไป
อ่าอย่างบ่หมด
ห้าหกโมงเช้าอืมหนาว
ทอกใส่ทอกใส่
มาขึ้น
อืมจะไปกินตอน
เอออืมกินแต่เส้น
อืม
เส้นมันแซ่บนุ่มแห้ง
ทุกคน เส้นมันมืดเหลือแต่ตอน ใส่เส้นน้อยโพดคิดว่ามันสิบ่อันนั้นสิดอก
ตามตอนอิดหันโอ้ยก็บ่ฮู้เลยเนาะว่ามันสิเนอ
ใส่หมดเลยใช่ปะ
บัดลวกมาบ่บ่ใส่หมดใส่เกือบครึ่ง
ปลาหมึกเด้อ
อ่ะอ่ะ นี่นี่
หืม เอาไว้นี่แม่
เลย เอา
ข้าวเปียกใส่กุ้งก็มีเหรอ
อืม
มี
ไม่ได้ เปียกเขา
ฮะ อืม
กินข้าว ไม่น่าเสียแบบข้าวเปียกโยกให้กิน กินตอนเช้า เป็นอะไร เผ็ด
อืม
กินน้ำเอ๋เผ็ดแห้งเหรอ
อืม
เผ็ดแห้งเหรอ
อืม
เผ็ดไปกินน้ำเลย
อืม
อืม
คุณแม่เวลาไปกินปลาหมึกและให้ผู้ให้ผู้น้อยกิน
เอ้ย เคย
อืม
อืม
หลุมจอยๆ
อืมเด่นทุกคน
เมื่อเวียงนะเงาเงาทุกคนบ่ได้ไปสิอยู่แต่เงิน อยู่ผู้เดียวหั่นน่ะเงา
อยู่แต่เฮือนป่ะ
อืม สิออกไปไส
คือบ่ไปเลาะ บ่มีคู่
บ่มีคู่ไปบ่ฮู้สิไปเลย มันกระเทินมันไกลขี่รถจักรไปอ่ะ
อืม ไปไปผู้เดียวอะ <laughs>
อืม
แต่ละอย่างล่ะ
บ่กล้าไปแล้ว มันโควิดแด่เขาเจ้าบ่เปิดไปไล่บัตรก็ได้
สมมุติไปลิ้นห้างไปเลาะลิ้นเบื้องนั้นเบื้องนี้ก็บ่มีผู้ลมอะบ่คัก <laughs>
บ่คัก เขาเจ้าปิด ปิดแด่แบบคนน้อยแล้วบ่คัก
อืม
โควิดเด้ ไปอยู่ไสก็ย้าบ่คือบ้านเราก็ทุกคน
อืม
ใกล้ละใกล้สิได้ย้ายมาอยู่ลองซานละยังคิดอยู่นี่
คันอยู่บ้านเราอยู่ผู้เดียวก็บ่เหงา
อืม
บ่คืออยู่บ่อนอื่น
คิด คิดว่าสิเฮ็ดเวียกบ่หรือบ่เฮ็ดยังคิดอยู่
เหมือนตาอย่างพวกคุณเอง
ก็มีพี่ๆ FC ถามว่าอั่น จบแล้วก็ลองเฮ็ด YouTube จริงจังจักปีเด้อเพิ่นว่าอันนี้ก็บ่ทันรู้เพราะว่าอันมันมีภาระหน้าที่อยู่ บ่คือคนอื่นเด้อ คันสิไปเลาะเลยก็บ่ได้อิ อืมแซ่บ
อืมแซ่บแท้ก็
เริ่มติดใจแล้วได้บัดนี้อยากกินอีกแล้วเสียจังได้บัดนี้ <laughs> อืมแซ่บ
ป้าทุกคน
เกียง
เคียง เลือดแต่มักเล่น
บ่มีผู้ใดกิน
อืมมักเล่นบ่มักเส้น
ใส่อันนั้นซื่อๆมันน้ำนัว
อืม มันบ่ใส่กับมันบ่แซ่บเด้
อืม แซ่บ
อืม
แซ่บเกิน
โคตรอร่อย
ป้าทุกคน
โคตรอร่อยเลย
แซ่บแท้แซ่บว่าทุกคน
ไม่แซ่บที่ตัวเลยแซ่บจริงๆแท้
แท้ๆแซ่บจริงจัง
แซ่บ แซ่บแฮง
เส้นมันน่ะนุ่มนุ่มแหละทุกคนแบบนุ่มแห้งเลยนะ
สีขาวเด้อเหมาะแก่การตำ
อืม
ถ้าเป็นสีเหลืองนี้เหมาะแก่การผัดหรือว่าเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวสี
อืม อืม สีเขียว
อ่าสีเขียวมันเหมาะแก่การแบบไปเฮ็ดจุ่มหรือว่าอัน
อืมตำก็แซ่บได้ล่ะ
อืมแต่ว่าสีขาวนี่แซ่บแฮง
เอามา เอามาตำรวมกันก็แซ่บอยู่เลยทุกคน
แม่น สีขาวมันออกคล้ายๆคือข้าวปุ้นลาวเลย
อืม แต่มันนุ่มก่อน
อืม จะ
ข้าวปุ้นอยู่ลาวให้มันสิแบบเวลาเราลวกแล้วแล้วเอามาเสิร์ฟน้ำแล้วมันสิคืน
มันสิเละอืมมันสิแข็ง
เผ็ดเผ็ด
อืม
อืม
เป็นแนวเด้อความรู้สึกที่ได้กินครั้งแรก
แซ่บอยากกินอีก
ใช่ป่ะ
<laughs> ยาม
ยังล่าอยู่ยังล่าอยู่เนาะ
ยังได้อยู่ประมาณสองสามครก
อืม
แต่ว่าเราสิลองเฮ็ดอันนั้น
เป็นแนวเด้อปาน <laughs>
แซ่บนำข้าวปุ้นหรือว่าแซ่บนำผู้ตำ
Yes.
Yes
Yes
Yes.
<laughs> เฮิน
<laughs> แซ่บนำผู้ตำหรือว่าแซ่บนำข้าวปุ้น
แซ่บน้ำผู้ตำแน่และก็แซ่บน้ำข้าวปุ้นแน่
เออตอบดีมาก
อืม <laughs> โอเคทุกคนเนาะ
โอ้หน้าแฮมหน้าตา
เดี๋ยวคลิปนี้ แม่นเฮ
สลีเป็นจังได
แซ่บส
แซ่บ
แฮม
ลี่นี้สีเหลืองหันได้กินสีเหลืองหันก็รู้สึกว่ามันแซ่บมันนุ่ม
อืม
เส้นนุ่มดีแล้วก็เส้นมันนัวๆแต่พอมาตำรวมกันมันแห้งแซ่บไปอีกเนาะทุกคนผู้ใดบ่เคยก็ไป เฮ็ดกินเด้อทุกคนเด้อ
แซ่บนำน้องรสตำเด้
<laughs> โอเค ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนาะพวกเราก็จะขอตัวลากันไปก่อนเด้อทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามเรื่องราวซองทางซอง YouTube
แม่นอ่า
น้องรจนาลองสาร
น้องรถก็สิเว้านิดนึงทุกคน ก็มีหลายๆ พี พี เอฟ ซี ถามน้องรถว่าเป็นหยังอัน
อืม
เอ้ย เป็นหยังอันยอดวิวน้องรถคือตกหั้นนะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเว้าสู่ฟังเด้อ มันมีเรื่องราวอีหยังมากมาย
แปลกประหลาดมากอะนะ
แม่น <laughs> ช่วงนี้อาจจะเห็นเฮาถ่ายคลิปนำกันเนาะ เพราะว่าน้องรถอาจจะอยู่ลองซานนี้ประมาณอยู่ สองสาม คลิปจนกว่าพี่น้องจะขึ้นมาแต่ทางภาคใต้นะคะ ก็จะได้ไปเวียงคือเก่านั่นแหละ ก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่าง
พูดดนเติบเลยเนาะสองสามทิศก็ได้
ดนดนดนอยู่ โอเค เจอกันคลิปหน้า
โอเค ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งหาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะโอเค
แม่น
บ๊ายบาย